วันนี้เราได้เห็นบุคคลสำคัญสองท่านนะครับในการที่จะผนึกกำลังร่วมกันท่านหนึ่งเนี่ยเคยเป็นผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์มาก่อนและอีกท่านหนึ่งนี่นะครับก็คือเป็นผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์คนปัจจุบันนั่นเองครับในการที่จะร่วมกันเดินหน้าปราบปรามเรื่องของภัยออนไลน์โดยเฉพาะการเน้นย้ำนะครับอย่าผันตัวไปเป็นบัญชีม้าเด็ดขาดนั่นเองครับซึ่งเรื่องนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการรุกเดินหน้าปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ทุกรูปแบบนะครับควบคู่กับการสร้างวัคซีนไซเบอร์พร้อมเน้นย้ำอย่าผันตัวไปเป็นบัญชีม้าเพราะว่าโทษหนักทุกรายนั่นเองครับ ติดตามเรื่องนี้กันเลยนะครับทางด้านของพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์รองจเรตำรวจแห่งชาติแน่นอนว่าท่านนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ท่านก็เป็นผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์มาก่อนนั่นเองครับมาพร้อมด้วยพลตำรวจโทสุรพลเปรมบุตรผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์คนปัจจุบันนะครับร่วมกันแถลงผลปฏิบัติการปราบปรามจับกุมผู้กระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีก็คือภัยออนไลน์ห้วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาในหลายพื้นที่รวมจำนวน สี่ คดีดังต่อไปนี้ครับ คดีที่หนึ่งเป็นพื้นที่ตำรวจภูธรภาคสองจังหวัดชลบุรีโดยมีผู้เสียหายได้ถูกคนร้ายหลอกลวงว่าเป็นเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังซึ่งจะอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับเงินเกษียณอายุราชการให้ จากนั้นนะครับได้หลอกให้ผู้เสียหายโอนเงินเป็นเงินจำนวนกว่า สองแสนห้าหมื่นสองพันสองร้อย บาททีนี้ต่อมาตำรวจได้รับแจ้งข้อมูลการถอนเงินลักษณะน่าสงสัยจาก War Room ไอ เอ ซี สำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงไปตรวจสอบยังธนาคารที่เกิดเหตุทันทีแล้วก็ไปเจอนายณัฐพลกำลังถอนเงินสดจากบัญชีเพื่อนำไปให้กับนายธนพงศ์ซึ่งตำรวจเนี่ยเข้าควบคุมตัวนายธนพงศ์ที่รออยู่หน้าธนาคารพร้อมกับแจ้งข้อหาและสามารถคืนเงินให้กับผู้เสียหายตามโครงการ Money Cash Back ปิดบัญชีตามล่าม้าคว้าเงินคืนได้จำนวนกว่า สองแสนห้าหมื่น บาทสำหรับคดีที่หนึ่งนี้นะครับเนี่ยฮะก็สามารถนำเงินมาคืนเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนคดีที่สองตำรวจภูธรภาคสี่จังหวัดขอนแก่นนำกำลังพร้อมหมายค้นเข้าไปตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งแล้วก็ไปเจอชายชาวจีนและหญิงชาวเมียนมารวมห้าคนนะครับซึ่งพฤติการก็คือมีการเช่าบ้านหรูเปิดเป็นฐานปฏิบัติการหลอกคนจีนข้ามประเทศหลอกเหยื่อหลากหลายรูปแบบทางออนไลน์หลายแพลตฟอร์มด้วยในลักษณะเป็น hybrid scam นะครับหลอกคนจีนด้วยกันนั่นก็คือจีนหลอกจีนนี่นะครับโดยใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการกระทำความผิดนั่นเองครับ ต่อมาคดีที่สามนะครับเป็นท้องที่ของตำรวจภูธรภาคห้าที่จังหวัดเชียงรายซึ่งได้มีการนำกำลังจับกุมตัวนายหูสัญชาติจีนหลังจากพบว่าเขาเนี่ยยืนอยู่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม ลักษณะมีพิรุธเจ้าหน้าที่เขาก็เลยขอตรวจสอบและทำการตรวจค้นไปเจอของกลางนะครับเป็นบัตรกดเงิน เอ ที เอ็ม หลายใบและเงินสดอีกจำนวนหนึ่งจากนั้นเนี่ยก็ได้ขยายผลเข้าไปตรวจค้นห้องพักในโรงแรมแห่งหนึ่งและก็พบของกลางทั้งหมดหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนำส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนั่นเองครับ และคดีที่สี่ทางตำรวจไซเบอร์ตรวจสอบข้อมูลจากสื่อสังคมออนไลน์เกี่ยวกับการกระทำความผิดในลักษณะการซื้อขายสินค้าไม่ตรงปกนะครับหรือว่าการรับสินค้าหรือพัสดุที่ไม่ได้สั่งซื้อและก็มีการเรียกเก็บเงินจากผู้รับพัสดุปลายทางนั่นเองโดยมีพี่น้องประชาชนหลงเชื่อแล้วก็จ่ายเงินไป โดยจากพฤติการทั้งหมดนะครับของกลุ่มคนร้ายมีจำนวนรวมสิบห้ารายโดยตำรวจไซเบอร์เนี่ยได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับและจับกุมได้ทั้งหมดนั่นเองครับ
ค่ะซึ่งพฤติกรรมการหลอกลวงนะคะถ้าหากว่าเราสังเกตให้ดีก็มีหลากหลายเลยทีเดียวนะคะแต่จุดที่น่าสังเกตก็คือในเรื่องของเงินเกษียณนะคะเงินเกษียณกว่าจะได้เนี่ยก็ต้องทำงานมาหนักนะคะตลอดจนอายุครบหกสิบปีคนที่จะดำเนินการได้นะคะนั่นก็คือคนที่เกษียณหรือหากว่าคนที่เกษียณเสียชีวิตคนที่จะดำเนินการก็จะเป็นภรรยาหรือสามีหรือว่าลูกเท่านั้นนะคะ
ครับ
อย่าไปหลงเชื่อค่ะว่าจะมีคนจะอำนวยความสะดวกในเรื่องนี้ให้อย่างเด็ดขาดนะคะเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดเรื่องนี้กันค่ะ
พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนที่เฝ้าฟังการแถลงข่าวในครั้งนี้นะครับ ผมอยากจะเรียนว่าการปฏิบัติการที่เรานำมาแถลงในวันนี้นะครับวัตถุประสงค์หลักเนี่ยเราต้องการสื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบข้อมูลนะครับว่ารูปแบบการหลอกลวงออนไลน์ยังคงมีอยู่นะครับหลายรูปแบบท่านคิดว่า เอ๊ะมันเคยได้ยินอยู่ไม่น่าจะมีการหลอกลวงได้อีกก็ยังมีพี่น้องประชาชนเนี่ยถูกหลอกลวงได้ เพราะว่าถ้าท่านตก ออยู่ในภาวะการที่มีการพูดคุยอย่างต่อเนื่องกับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งเขามีรูปแบบในการสร้างบทสนทนา dialogue นะครับที่เตรียมไว้มีการประมวลผลในการทำบทสนทนาโดย เอ ไอ นะครับมีการใช้หลักจิตวิทยาในการสนทนา ท่านเนี่ยสามารถตกเป็นเหยื่อได้ตลอดเวลา เช่นเดียวกันกับเคสทั้งสี่เคสที่นำมาเสนอในวันนี้นี่คือวัตถุประสงค์หลักนะครับที่อยากจะให้พี่น้องประชาชนได้ทราบท่านจะได้เอ๊ะเอ๊ะทุกครั้งและเอ๊ะบ่อยๆเอ๊ะทุกครั้งที่จะคุยกับคนแปลกหน้าที่ท่านไม่รู้จักคนแปลกหน้าคือใครครับคือคนที่ท่านไม่เคยรู้จักในโลกของความเป็นจริงนะครับท่านไปเจอผ่านทางแพลตฟอร์มโซเชียล แพลตฟอร์มการสื่อสารออนไลน์ต่างๆนะครับอันนี้คือคนที่ท่านไม่รู้จักนะครับเอ๊ะที่สองต้องเอ๊ะหนักๆและต้องเอ๊ะยกกำลังสองเลยคือเมื่อท่านถูก คนที่ท่านรู้จักในโซเชียลนั้นนะครับ ชักชวนให้โอนเงินไม่ว่าจะโอนเงินเพื่อทำบุญโอนเงินเพื่อซื้อสินค้าโอนเงินเพื่อสมัคร แพลตฟอร์มเพื่อสมัครกิจกรรมอะไรต่างๆหรือ โอนเงินเพื่อการลงทุนหรือโอนเงินเพราะว่าเขาบอกว่าท่านมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดนะครับเขาคือเจ้าที่ตำรวจนะท่านต้องโอนเงินมาให้เขาทำการตรวจสอบเพื่อที่เขาจะได้ช่วยเหลือท่านได้ทำนองนี้นะครับท่านต้องเอ๊ะหนักๆแล้วก็ต้องไปพูดคุยกับญาติพี่น้องของท่านเลยนะครับหาคนคุยด้วยเลยอย่าคุยกับคนร้ายเพียงลำพังระหว่างท่านเองกับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือคนร้ายหรือคนที่แอบอ้างเป็นใครก็ตามนะครับท่านต้องเอ๊ะทันทีนะครับซึ่งผลการปฏิบัติในวันนี้นะครับในเรื่องแรกก่อนนะครับก็ขออนุญาตนะครับเป็นการจับกุมพวกคนร้ายนะฮะซึ่งหลอกลวงข้าราชการเกษียณอายุหรือข้าราชการบำนาญนะครับโดยมีลักษณะการหลอกลวงนะครับมีการติดต่อเข้ามานะทาง ระบบออนไลน์ทางมือถือนะครับแล้วก็หลอกลวงจนเหยื่อเนี่ยหลงเชื่อนะครับในส่วนนี้นะครับรายละเอียดเนี่ยผมจะขออนุญาตนะครับให้ทางตำรวจภูธรภาคสองซึ่งเป็นชุดสืบสวนจับกุมเนี่ย ได้ชี้แจงรายละเอียดให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบเชิญครับ
ธุรกรรมการถอนเงินที่ต้องสงสัยนะครับอยู่ใน อาคารธนาคารไทยพาณิชย์ที่เครือสหพัฒน์ของพื้นที่สภ.หนองขามนะครับ จากนั้นก็มีการส่งข้อมูลมาให้ทางสภ.ศรีราชานะครับรับทราบนะครับก็ได้นำกำลัง เข้าไปตรวจสอบที่ธนาคารที่เกิดเหตุนะครับก็ พบว่ามีผู้ต้องหาที่หนึ่งชื่อนายธนพลเนี่ย กำลัง นั่งรอถอนถอนเงินที่หน้าเคาน์เตอร์อยู่นะครับ ซึ่งจากการสอบถามเนี่ยทราบว่า มีผู้ต้องหาที่สองเนี่ยที่เกี่ยวข้องด้วยซึ่งทำหน้าที่เนี่ยเป็นผู้ควบคุมและผู้รับเงินนะครับซึ่งรออยู่ภายนอกธนาคารนะครับ จึงวางแผนเข้าจับกุมได้ได้ผู้ควบคุมด้วยนะครับซึ่ง สอบถามเนี่ยทราบว่ามีการถอนเงินออกไปสำเร็จแล้วหนึ่งครั้งนะครับจากการหลอกลวงผู้เสียหายมาเนี่ยได้เงินไปแล้ว สองแสนห้าหมื่น นะครับ และกำลัง รอถอนเงินอยู่อีกส่วนหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ในบัญชีนะครับซึ่งก็ต้องขอบคุณทางศูนย์วอลลุ่มและเจ้าหน้าที่สืบสวนของทางธนาคารไทยพาณิชย์นะครับที่ทราบว่ามีการ ถอนธุรกรรมที่ผิดปกตินะครับซึ่งนำมาสู่การจับกุมในครั้งนี้นะครับ
ทางภาคสองได้ ดำเนินการเข้าตรวจสอบครับทีนี้ก็คือจึงได้ทางสน.ธรรมศาลาเนี่ยได้รับการประสานจากผู้บังคับบัญชาครับให้ให้ตรวจให้ให้ตรวจสอบให้ให้ตรวจสอบว่าผู้เสียหายเนี่ยเป็นในพื้นที่หรือเปล่าครับผมเมื่อเมื่อเมื่อทำการตรวจสอบเสร็จปั๊บเนี่ยจึงได้ทราบว่าผู้เสียหายเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของสน.ธรรมศาลาครับผมหลังจึง ทางผู้บังคับบัญชาเนี่ยจึงได้ประสานงานกับ ทางผมทางซึ่งเป็นร้อยเวรอยู่ตอนนั้นเนี่ยให้ดำเนินการรีบประสานทางผู้เสียหายเนี่ยเข้ามาสอบปากคำครับ พอจากการสอบปากคำผู้เสียหายแล้วเนี่ยจึงได้ทราบว่าผู้เสียหายเนี่ยอายุประมาณ เจ็ดสิบแปด ปี ซึ่งเป็นข้าราชการเป็นข้าราชการเกษียณของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะครับผม ทีนี้จากการสอบจากการสอบปากคำแล้วเนี่ยทางผู้เสียหายเนี่ยให้การว่าได้มี ทางเจ้าเจ้าเจ้าได้มีทางคนร้ายเนี่ยซึ่งอ้างตัวเป็น อ้างตัวเป็นฝ่ายบุคคลของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตครับผมได้แจ้งเข้ามาว่าข้อมูลของข้อมูลของตนเนี่ยไม่สมบูรณ์จึงจะให้ดำเนินการให้ไปดำเนินการที่มหาวิทยาลัยสวนดุสิตแต่ว่าได้มีการอ้างว่าเดี๋ยวจะดำเนินจะอำนวยความสะดวกให้ครับแล้วจากนั้นเนี่ยได้มีการ โอนสายไปกับทางบุคคลปลายสายอีกหนึ่งปลายซึ่งอ้างว่าเป็นเจ้าที่กระทรวงการคลังครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ทำการให้ มีการพูด โน้มน้าวแอบอ้างแล้วก็ให้โอนเงินเข้าไปเป็นจำนวนทั้งสิ้นเนี่ย สองแสนห้าหมื่นสองพัน บาทครับไปยังบัญชีของนายธนพลครับผม
แล้ววิธีการพูดโน้มน้าวอย่างไรครับจนผู้เสียหายยอมโอนเงินเนี่ย
เป็นลักษณะการพูดเป็นลักษณะการพูดโน้มน้าวเชิงข่มขู่ว่าถ้าเกิดไม่มีการโอนถ้าเกิดไม่ไม่ทำการโอนโอนเงินเข้าไปเนี่ยเงินเกษียณอาจจะได้อาจจะได้ไม่ครบหรือว่าอะไรประมาณนี้ครับผมแล้วก็จะเป็นลักษณะที่ว่า พยายามที่จะ ให้โอนเงินเพื่อเข้าไปคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลอย่างนี้ครับผม
ครับอันนี้คือแนวทางแผนประทุษกรรมนะครับหรือกลอุบายของคนร้ายที่ใช้หลอกลวงกลุ่มข้าราชการบำนาญนะครับก็อยากจะฝากพี่น้องสื่อมวลชนช่วยประชาสัมพันธ์ประเด็นนี้นะครับ ครับต่อไปนะครับคดีที่สองนะครับเป็นการปฏิบัติการของตำรวจภูธรภาคสี่นะครับซึ่งสามารถจับกุมนะครับเป็นหลักนะครับอันนี้จะหลอกไม่ได้หลอกคนไทยนะครับแต่มาลักลอบนะครับหลบซ่อนอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ไปหลอกลวงเหยื่อที่ประเทศจีนนะครับ ผลการปฏิบัตินะครับรายละเอียดผมขออนุญาตให้ พลตำรวจตรีนพเก้านะครับรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ได้ชี้แจงให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบครับเชิญครับ
ครับเรียนท่านประธานแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับสำหรับตำรวจภูธรภาคสี่นะครับชุดสปสภาคสี่เนี่ยได้รับข้อมูลมาจาก ประชาชนแจ้งเข้ามาว่ามีกลุ่มชาวจีนนะครับเข้ามาเช่าบ้านพักในเขตพื้นที่อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ ช่วงประมาณสักกันยายนนะครับ ในส่วนนี้เราได้ประสานงานทางตมนะครับแล้วก็ทางสท สามนะครับในการตรวจสอบข้อมูลพร้อมกัน จนเชื่อว่าพฤติกรรมของคนร้ายกลุ่มนี้เป็นกลุ่มชาวจีนทั้งหมดสี่คนพม่าหนึ่งคนนะครับ มีการทยอยเข้าไปอยู่บ้านทีละคนสองคนนะครับจากนั้นก็มีการทยอยซื้อคอมพิวเตอร์นะครับโน้ตบุ๊กแล้วก็อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องไปทั้งหมดนะครับแล้วก็มีพฤติกรรมน่าสงสัยคือพอเข้าไปในบ้านแล้วเนี่ยไม่ออกมาเลยนะครับจากนั้นเมื่อวันที่ยี่สิบสองตุลาที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เปิดปฏิบัติการร่วมกับตม.แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่นะครับ และสามารถขอหมายค้นและตรวจค้นได้นะครับเมื่อเข้าไปก็พบว่าเป็นคนจีนชายเป็นชายไทยทั้งหมดสี่คนนะครับ แล้วก็เป็นชาวหญิงพม่าหนึ่งคนนะครับ เมื่อเราตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดก็ทราบว่ากลุ่มบุคคลเหล่านี้เข้ามาในห่วง กรกฎาคมสิงหาและกันยา สองห้าหกแปด ที่ผ่านมา แล้วก็เราได้นำล่ามจีนนะครับเข้าไปแปลอุปกรณ์เครื่องมือ โดยเฉพาะคอมพิวเตอร์เนี่ยจนทราบว่ากลุ่มที่เข้ามาปฏิบัติการใช้ฐานของจังหวัดขอนแก่นนะครับ มีพฤติกรรมในการหลอกลวงชาวจีนนะครับ โดยใช้โปรแกรม เขาเรียกเป็นแพลตฟอร์มของ ของโตอินนะครับ ในการที่จะโชว์โปรไฟล์ของผู้หญิงที่มีลักษณะหน้าตาดี มีโปรไฟล์ดี มีลักษณะร่ำรวยนะครับ หลอกชาวจีนด้วยกันนะครับ ชักชวนให้ไว้เนื้อเชื่อใจหรือเรียกว่า hybrid scam นะครับ จากนั้นก็จะชวนในการลงทุนนะครับ ลงทุนเป็นคริปโตเป็นเทรดทองนะครับ ซึ่งเราตรวจสอบข้อมูลข้างในก็พบว่ามีเหยื่อหลายคนนะครับ ที่มีการสนทนา และเหยื่อบางคนก็เริ่มติดกับที่พยายามจะโอนเงินโอนทองเข้ามาแล้วนะครับ ในการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยก็ทราบว่ามีชื่อในในหวงนะครับ คนจีนเนี่ยเป็นหัวหน้าแก๊ง แล้วก็ ทำหน้าที่เชิญชวน แล้วก็ดูเป็น backup ให้ทีมนี้นะครับ แล้วก็มีในหวง ในอูนะครับ แล้วก็ใน ตงนะครับ แล้วก็ มิสเตอร์ จูนะครับ รวมทั้งหญิงสาวชาวพม่านะครับ ซึ่งเขาเอาตัวมาอยู่ที่ขอนแก่นได้เลย เรียกว่าเป็นตัว เชิญชวนชักชวนนะครับ ด้วยบุคลิกของผู้หญิงคนนี้มีลักษณะคือหน้าตาดี แล้วก็มีโปรไฟล์ดีนะครับ จากนั้นได้ดำเนินการจับกลุ่มทั้งหมดนะครับ พร้อมของกลางเป็นโน้ตบุ๊กทั้งหมด หก ชุดนะครับ แล้วก็โทรศัพท์ ยี่สิบเจ็ด เครื่องนะครับ แล้วก็เงินสดอีก หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าบาทนะครับ ในข้อหาอ้างยี่ซ่องโจร แล้วก็พรบตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ขออนุญาตชี้แจงเบื้องต้นครับ ขอบคุณครับ
เพิ่มเติมนะครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับผู้หญิงชาวพม่าเนี่ยสามารถพูดภาษาจีนได้นะครับแล้วผมอยากจะให้ดูนะครับข้อมูลที่เราได้จากคอมพิวเตอร์ของคนร้ายเนี่ยก็จะใกล้เคียงกันแม้ว่ากลุ่มนี้จะหลอกลวงคนจีนนะครับแต่ท่านดูนะ ช่วย PowerPoint ย้อนกลับไปนะครับ อยากจะฝากไปเผยแพร่ด้วยนะครับเห็นไหมครับเขากำหนดเลยนะครับว่าวันที่หนึ่งนะคนร้ายเนี่ยจะต้องทักทายก่อนนะครับชื่นชมนะสร้างความสนิทสนมนะครับ อ้างตนเป็นร้านเสริมสวยนะครับพอวันที่สองเนี่ยทักทายยามเช้านะครับชอบผู้หญิงแบบไหนไอ้คนร้ายผู้หญิงผู้หญิงเพื่อหาเหยื่อที่เป็นผู้ชายนะครับคุยเรื่องส่วนตัวโดนสามีทิ้งนะฮะนี่ไดอะล็อกเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ วันที่สามคุยเรื่องลูก ซื้อของ ราคาซื้อของมีราคาฝากแม่อันนี้คือโชว์ไลฟ์สไตล์ส่วนตัวเพื่อหลอกลวงเหยื่อให้ตายใจวันที่สี่จะเริ่มคุยแล้วว่าเอ๊ะเขาเนี่ยรวยเพราะอะไรผู้หญิงคนเนี้ยผู้หญิงที่ปลอมตัวมาหรืออ้างเป็นผู้หญิงนะครับ จะหลอกลวงเหยื่ออย่างนี้อันนี้ใกล้เคียงกันกับ hybrid scam ที่หลอกคนไทยนะครับจะรูปแบบเดียวกันใกล้เคียงกันนะครับการจับกุมในคดีนี้นะครับทำให้เราเห็นว่า dialogue ของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยทุกแก๊งก็จะใกล้เคียงกันในการหลอกลวงเหยื่อนะครับและสิ่งนี้ทำให้เห็นว่าเมืองไทย ไม่ใช่ที่ตั้งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่จะอยู่แบบถาวรได้แบบประเทศเพื่อนบ้านนะครับ คุณจะไม่เห็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเมืองไทยมาอยู่เช่าตึก ยี่สิบห้า ชั้นอยู่ อยู่กันมา ห้าหก ปีแล้ว ไม่มีใครเข้าไปทลาย และไม่พบเห็นว่ามีการบังคับ กักขังเหยื่อ เพื่อมาทำหน้าที่เป็นสายหนึ่งสายสองสายสามนะครับ อันนี้เป็นกลุ่มของคนร้ายที่สมัครใจมาทำกันทั้งนั้นนะฮะ ถ้าจะเห็นว่าเป็นกลุ่มเล็กๆนะฮะ อันนี้จะเป็นรูปแบบที่ พบหรือจับกุมได้ในประเทศไทยนะครับ ก็มีจะเป็นลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยยืนยันได้ว่าประเทศไทยไม่ใช่ที่ตั้งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ โดยเฉพาะที่จะมาได้ตั้ง ถิ่นฐานนะครับ หรือตั้งฐานปฏิบัติการในการหลอกลวง คนชาติอื่นนะครับ อย่างถาวรแบบ scam center